เกชาเปลี่ยนวิถี ผู้คนอาจเคยรู้จักเขา ในฐานะดาวร้ายในวงการภาพยนตร์ไทย แต่อีกบทบาทที่หลายคนยังไม่รู้ เขาคือหนึ่งในตำนานนักเลงอันธพาล ในยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย ซึ่งถือเป็นยุคอันธพาลครองเมือง นักเลงรุ่นใหญ่ที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ได้แก่เฮียล้อนำแส พระสั่ง นิท่าตีน และเกชาเปลี่ยนวิถี เส้นทางชีวิตของผู้ชายคนนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เกชาเปลี่ยนวิถี มีชื่อและนามสกุลจริงว่า เกชาแดนมะตาม เกิดเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ก่อนเข้ามาเผชิญโชคในเมืองกรุง เขาอาศัยอยู่ย่านวงเวียน ยี่สิบสอง มีหน้าที่คุมคิวรถเมล์สายกรุงเทพโคราช ด้วยบุคลิกเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่แต่พูดน้อย นิสัยส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบหาเรื่องใครก่อน แต่ถ้าเรื่องมาหาเขาก็พร้อมลุยเสมอ เขาเป็นคนอิสลาม ผู้คนแถววงเวียน ยี่สิบสอง เยาวราช และหัวลำโพง จะเรียกเกชาว่าบัง เขาได้รับฉายาในหมู่นักเลงยุคนั้นว่า บังชาหัวลำโพง ช่วงว่างจากการทำงาน เกชากับลูกน้อง มักจะไปคลุกอยู่แถววังบุรพาเป็นส่วนใหญ่ เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนหนุ่มสาวในยุคนั้น รวมทั้งบรรดาขาโจทั้งหลาย ที่ต้องการประกาศศักดาให้กับทุกคนรู้ว่า กูนี่แหละคือของจริง ด้วยเหตุนี้ทำให้ย่านวังบุรพา จึงเต็มไปด้วยดาวดังทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก ทำให้ย่านนี้ ไม่ต่างไปจากสนามรบของเหล่าบรรดานักเลงอันธพาล ที่ถือดาบถือมีดไล่ฟันกันไม่เว้นแต่ละวัน เกชาเปลี่ยนวิถี ก็ไม่ต่างจากวัยรุ่นคนอื่นๆเขายังใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยมา บนเส้นทางสายนักเลงแห่งนี้ เกชาเปลี่ยนวิถี เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเลงรุ่นใหญ่ ที่มีคนนับหน้าถือตาและให้การยอมรับในฝีไม้ลายมือ แม้วีรกรรมของเกชาเปลี่ยนวิถี จะไม่ได้พูดถึงในแง่ของความโหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนนักเลงชื่อดังคนอื่น แต่เกชาเปลี่ยนวิถี ต่างได้รับการยกย่องจากผู้คนในยุทธจักรนักเลงด้วยกันว่า เขาคือนักเลงรุ่นใหญ่ที่น่าเคารพนับถือ ไม่เคยรังแกนักเลงรุ่นน้อง และหากินเฉพาะในถิ่นของตน เส้นทางชีวิตของเกชาเปลี่ยนวิถี ได้พลิกผันอีกครั้ง ช่วงต้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เขายังทำหน้าที่คุมรถเมล์ขึ้นล่องกรุงเทพโคราชตามเดิม มีเหตุการณ์วันหนึ่ง ช่วงขากลับเข้ากรุงเทพ ผู้โดยสารเที่ยวนั้นแน่นมากจนไม่มีที่นั่ง เกชาเปลี่ยนวิถีกับลูกน้อง ต้องขึ้นไปนั่งบนหลังคารถเมล์ จังหวะที่รถวิ่งมาถึงแถวแก่งคอยสระบุรี ก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศยามค่ำคืน ปรากฏว่ามีชายสามคน ยืนโบกรถอยู่ข้างถนน เพื่อขอโดยสารเข้ากรุงเทพด้วย ซึ่งหลายคนจำได้ว่า หนึ่งคนที่มาโบกรถในตอนนั้น คือพระเอกชื่อดัง เขาคือสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ ที่มากับชาลีอินทรวิจิตรและเพื่อนอีกหนึ่งคน ดาราทั้งสามขอติดรถเข้ากรุงเทพไปด้วย แต่ตอนนั้นผู้โดยสารเต็มรถ เด็กรถจึงให้ทั้งสามถามหัวหน้าคิวรถด้วยตนเอง เขาคนนั้นก็คือเกชาที่นั่งอยู่บนหลังคารถ ซึ่งสมัยก่อน รถทัวร์หรือรถเมล์หลังคาจะเป็นที่วางกระเป๋า โดยเกชาตอบกลับดาราทั้งสามไปว่า มีที่ว่างเฉพาะบนหลังคา ถ้าสะดวกก็ขึ้นมาได้เลย ซึ่งดาราทั้งสามก็ตกลง และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของมิตรภาพกับเพื่อนใหม่วงการบันเทิง สุรสิทธิ์พระเอกดังได้บอกกับเกชาว่าเขาจำเป็นต้องรีบเข้ากรุงเทพเพราะมีงานถ่ายละครต่อ และนี่เขาเพิ่งออกมาจากกองถ่าย กลุ่มของดาราดังกับเกชา พูดคุยถูกคอกันมาตลอดทาง พอถึงกรุงเทพทุกคนก็ได้แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตน สุรสิทธิ์กับชาลีรับปากกับเกชาว่า ถ้าว่างจากการถ่ายหนังวันไหน จะมาเที่ยวเล่นกับเกชาที่วงเวียนยี่สิบสองแห่งนี้ และนับตั้งแต่นั้นมาเมื่อทั้งสองว่างจากการถ่ายหนัง ก็มักมาคลุกคลีกับเกชาแถววงเวียนยี่สิบสอง ปลายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชาลีอินทรวิจิตรได้มาชักชวนเกชาไปเล่นหนัง โดยพาเขามาฝากกับคุณบรรเจิดทวี ที่เตรียมสร้างภาพยนตร์เรื่องยอดคน เมื่อคุณบรรเจิดเห็นเกชาครั้งแรก ก็รู้สึกพออกพอใจในรูปร่างของเกชาเปลี่ยนวิถี เพราะตรงกับบทพระเอกที่เขาต้องการอย่างมาก โดยนางเอกของเรื่องคือผุสดียมาภัย หลังจากหนังเข้าฉาย เสียงตอบรับดีเกินคาด เนื่องจากเกชาเป็นพระเอกหน้าใหม่ แต่กลับถูกชื่นชมจากแฟนหนังอย่างล้นหลาม หลังเสร็จผลงานเรื่องแรกคือยอดคน ชื่อเสียงของเกชาก็ดังเป็นพลุแตก เป็นการถือกำเนิดพระเอกมาเทในวงการภาพยนตร์ หลังจากนั้นเกชาเปลี่ยนวิถี ก็มีผลงานภาพยนตร์ออกมาอีกมากมาย เขากลายเป็นดาราดังที่ใครๆต่างก็รู้จัก และมีชื่อเสียงอย่างมากในเวลานั้น จนกระทั่งทางภาครัฐ ได้ประกาศกวาดล้างบรรดาผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ ทั้งบรรดานักเลงขาใหญ่ตามซอกซอยต่างๆ กวาดล้างแหล่งยาสูบซ่องโสเภณี คนคุมคิว มือปืนรับจ้าง โดยรายชื่อของผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย ถูกระบุอยู่ในบัญชีดำของทางการ แล้วหนึ่งในรายชื่อผู้มีอิทธิพล ที่ต้องโดนควบคุมตัว ก็มีชื่อของเกชาหัวลำโพง เกชาไม่ได้รู้ตัวเลยว่าถูกขึ้นบัญชีดำ วันที่จะไปถ่ายหนังนเรศวรมหาราชซีนแรก เขาถูกควบคุมตัวกลางกองถ่าย ทำให้กองถ่ายวุ่นวายไปหมด จนสุดท้ายต้องเปลี่ยนตัวพระเอก เพราะเห็นว่าเขาคงไม่ปล่อยตัวง่ายๆแน่ หลังจากเกชาถูกควบคุมตัวไป มีการพูดคุยตกลงกับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองว่า ขอให้เกชาเลิกทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ซึ่งเกชาก็รับปากกับผู้ใหญ่ของบ้านเมือง จะยุติบทบาทในทางนักเลงทั้งหมด โดยไม่ไปทำงานคุมคิวรถอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำ เกชาตัดสินใจอำลาจากทุกวงการ รวมถึงวงการบันเทิงด้วย เขาผันตัวเองไปใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำงานในโรงโม่หินที่จังหวัดราชบุรี โดยไม่คิดหวนคืนวงการบันเทิงอีกเลย ตลอดช่วงระยะเวลา ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมภาพยนตร์ที่ร่วมแสดงเกือบ หนึ่งร้อย เรื่อง สำหรับชีวิตส่วนตัว เกชาแต่งงานสองครั้ง และมีลูกรวมห้าคน หนึ่งในนั้นก็คือนาตาชาเปลี่ยนวิถี นางแบบสาวชื่อดัง จนกระทั่งผ่านไปเจ็ดปี เกชาหวนคืนวงการภาพยนตร์อีกครั้ง ในบทบาทหัวหน้าองค์กรร้าย ที่ต้องดูแล้วน่าเกรงขาม บุคลิกใหม่ของเกชาคือการเล่นเป็นตัวร้าย แต่กลับโด่งดังยิ่งกว่าพระเอกเสียอีก ซึ่งเขาเล่นได้ดีมากๆ จนกลายเป็นบุคลิกหลักในหนังต่อๆมาในมาดเจ้าพ่อ ทำให้หนังบู๊แทบทุกเรื่องในสมัยนั้น จะขาดเกชาไปไม่ได้ หลังเกชาประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง เขาตัดสินใจปิดฉากงานแสดงลงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หันไปทำงานด้านศาสนาอยู่ที่จังหวัดราชบุรี จนได้รับตำแหน่งเป็นโต๊ะอิหม่าม และใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัว จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกชาเปลี่ยนวิถีเสียชีวิตอย่างสงบ ขณะมีอายุได้ เก้าสิบห้า ปี โดยมีการทำพิธีฝังศพ ที่กุโบบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ตามความปรารถนาของเกชาเปลี่ยนวิถีที่สั่งเสียไว้ก่อนจากไป บรรยากาศการทำพิธีเป็นไปด้วยความเรียบง่าย ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องที่มาร่วมพิธี เกชาเปลี่ยนวิถี เขาถือเป็นดาราอาวุโสผู้สร้างชื่อเสียง และมอบความสุขให้กับผู้คนผ่านหน้าจอมาเป็นเวลานาน ถือเป็นพระเอกและเป็นตัวร้ายแห่งวงการอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งรูปลักษณ์ การแสดง บุคลิก รวมถึงภาพจำของคนทั่วไป ทำให้เขากลายเป็นสุดยอดตัวร้ายแห่งยุคภาพยนตร์ไทยเฟื่องฟู ยุคที่ฟิล์มภาพยนตร์มีมูลค่ามหาศาล มีการจัดแจงเช่ายืมออกทัวร์ฉายทั่วประเทศ หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ความนิยมอยู่นานหลายปี ก็เพราะกระแสภาพยนตร์ยุคเก่า ไม่ได้จางหายไปไวเหมือนยุคนี้ กว่าชาวบ้านต่างจังหวัดจะเข้าถึงภาพยนตร์เรื่องต่างๆต้องใช้เวลานาน อาจจะหลากหลายเดือน ดังนั้นความนิยมจึงเหมือนคลื่น ที่ยังคงพัดกระแสความเด่นดังของนักแสดงยุคนั้น ให้อยู่ค้างฟ้าได้นานเสมอ ดังเช่นดาวร้ายแห่งวงการภาพยนตร์ไทย ที่มีชื่อว่า เกชาเปลี่ยนวิถี
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ